สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เยื่อหม่องน้ำตราถ้วยทอง อย่างที่บอกไว้นะคะว่าบ้านเราเนี่ยมีภูมิประเทศที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในสภาพภูมิประเทศอย่างไร
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะคะและสามารถเข้าไปดูแลจัดการได้ อย่างเรื่องของการพัฒนาพื้นที่นะคะการเกษตร หรือว่าผืนดินบนพื้นที่สูงเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินเองนะคะก็เข้าไปจัดการดูแลค่ะเพื่อที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ ไม่ไปบุกรุกแผ้วถางป่านะคะด้วยการไปแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรผสมผสานแบบขั้นบันไดดินนะคะ
อืม อ้าวค่ะ
ซึ่งเรามีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วค่ะในช่วงนี้เกษตรสีเขียวกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
นี่คือวิถีชีวิตประจำวันของหมอเจ แข็งคีรี เกษตรกรบ้านแม่ลามาหลวง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้ได้รับคัดเลือกจากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด ให้เป็นหมอดินอาสา ซึ่งหมอเจเป็นเกษตรกรที่มีความสนใจการทำการเกษตรแบบผสมผสาน แบบขั้นบันได เพื่อพัฒนาที่ดินบนพื้นที่สูงเป็นอย่างมาก ที่ดินกว่า ห้า ไร่ บนเนินเขาเล็กๆ ในอำเภอสบเมย หมอเจปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้ร่มเงา ปลูกพืชผักเพื่อไว้กินผล ปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน ทำปุ๋ยหมักใช้เอง ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาและเป็นแหล่งกักเก็บน้ำ เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ทำการเกษตรตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งหมอเจได้ตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า สวนของพ่อ เพื่อไว้เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตอีกด้วย ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากสองมือสองเท้าของเขา บวกกับการสนับสนุนโดยเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอน ที่บูรณาการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูง แบบโครงการหลวงสบเมย ซึ่งได้เข้ามาอบรมให้ความรู้ รวมถึงชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการทำการเกษตรแบบยั่งยืน เพื่อการอนุรักษ์ดิน น้ำ และป่า ลดการปลูกพืชแบบไร่เลื่อนลอย อันจะเป็นการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ได้อย่างสมดุล
อันนี้ผมก็บอกเลยว่าบริบทของ แม่ฮ่องสอนนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ เป็นภูเขานะครับ ร้อยละ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดนะครับ ในการเข้ามาส่งเสริมของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย ในการจัดการพื้นที่ ที่ หนึ่งนะครับ เพื่อลดปัญหาการทำไร่เลื่อนลอย สอง ลดปัญหาการเผาในพื้นที่ สาม นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ ที่ทำการเกษตรให้ได้อย่างยั่งยืนนะครับบนพื้นที่สูงที่สำคัญที่สุดก็คือ การอนุรักษ์ป่าไม้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่ป่าของประเทศไทยเนี่ย ลดลงเรื่อยๆนะครับ การทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่เป็นปัญหาสำคัญที่ เราจะต้องเข้ามาดูแล แล้วก็ต้องมีการจัดการ ที่แน่นอน เช่น หนึ่ง จัดที่ดินทำกินให้กับ เกษตรกรที่อยู่บนที่สูงเนี่ย ให้เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ทั้งนี้เราก็ได้รับการร่วมมือจากทาง พัฒนาที่ดินนะครับในการดำเนินงานร่วมกันในการจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำรวมถึงการส่งเสริมอาชีพนะครับทั้งเรื่องของการปลูกพืชนะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับพร้อมทั้งการจัดตั้งระบบอนุรักษ์ดินและน้ำภายหลังจากการจัดตั้งระบบ ก็จะมีการ อบรมให้ความรู้เรื่องเรื่องการส่งเสริมอาชีพ ทั้งการปลูกพืชก็อย่างเช่นการปลูกพืชไม้ผลนะครับ
จากความตั้งใจจริงของหมอเจ และพลังขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐ ส่งผลให้เขากลายเป็นเกษตรกรต้นแบบ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านและเกษตรกรรายอื่นๆต่อไป เพื่อให้การส่งเสริมพัฒนาที่ดินบนพื้นที่สูง บรรลุวัตถุประสงค์ ที่จะรักษาไว้ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
ที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็คือเป็นนะครับถ้าถ้าชาวบ้านทุกคนสนใจนะครับ เพราะว่าที่ผมทำอย่างนี้นะครับ ที่ กรมพัฒนาที่ดินมาทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความยั่งยืนครับมันเป็นความยั่งยืน ถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แปลงของเราก็จะเป็นระบบ แล้วก็แปลงของเราจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี นะครับ แล้วก็แปลงของเราจะเป็น แปลงที่มั่นคงมั่นคง แล้วก็ ถาวร แล้วก็ยั่งยืนนะครับในในชีวิตและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ทั้งหมดนี้จึงเป็นภาพสะท้อนถึงความสำเร็จของโครงการส่งเสริมพัฒนาที่ดินบนพื้นที่สูง ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความสำคัญมาอย่างต่อเนื่อง เกิดแนวทางการพัฒนาที่ดินทำกิน ให้สอดคล้องกับการอนุรักษ์ผืนป่า ดังเช่นที่หมอดินอาสา เกษตรกรหนุ่มวัย สามสิบ ปีคนนี้ ได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนา ให้ผืนป่า แห่งเมืองทะเลหมอก อุดมสมบูรณ์ สวยงามต่อไป
เรียกได้ว่านะคะจากวิถีชีวิตดั้งเดิมที่ทำการเกษตรแบบไร่เลื่อนลอยนะคะก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนค่ะด้วยคำแนะนำของกรมพัฒนาที่ดินนะคะทำให้เกษตรกรชาวไทยภูเขาเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรด้วยนะคะ
อืม
ก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ค่ะ โอ้
แล้วก็ยังมีรายได้จากผลผลิตที่ขายได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการเกษตรยั่งยืนจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ ที วี ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมแบบ พี จี เอส เนี่ยมีอายุการรับรอง หนึ่ง ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำกับดูแลให้เกษตรกรกลุ่มนี้นะครับที่ผ่านแล้วเนี่ยผ่านต่อไปในทุกๆปีนะครับ แล้วก็จนถึงความยั่งยืน แล้วก็มีการรวมกลุ่มมีสมาชิกของกลุ่มมากขึ้นนะครับจากที่เราเข้าไปแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ก็คือว่า จริงๆแล้วเราเลยมีอีกโครงการหนึ่งในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มพี่น้องเกษตรกร เพื่อที่จะให้มีการลดการใช้สารเคมี โดยใช้สารอินทรีย์ทางการเกษตร